ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน อัสสลามุอะลัยกุมสำหรับเช้าวันใหม่ค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาของวันนี้ อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ ส่งต่อความรู้ ความรู้สึกดีๆ พลังงานดีๆ และพลังบวกให้กับคนที่เรารัก ทั้งในเฟซและทุกๆช่องทางค่ะ ชวนทุกคนพัฒนาตัวเองวันละ 1% 365 วันก็เท่ากับ 365% แล้วค่ะ เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นค่ะ หัวข้อที่ Mariam จะมาพูดวันนี้ก็คือ วิธีเซฟหัวใจในวันที่ครอบครัวไม่ใช่เซฟโซน ก่อนอื่น เราต้องเริ่มจากการยอมรับความจริง ว่าบางครั้งครอบครัวอาจจะไม่ได้เป็นที่ที่รู้สึกปลอดภัย หรือสบายใจเหมือนที่หลายคนคาดหวังไว้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราผิด หรือว่าครอบครัวของเราผิด แต่บางทีความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจจะซับซ้อน และมีความเจ็บปวดบางอย่างในชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ต้องพยายามบอกตัวเองว่า ฉันต้องเข้มแข็ง หรือไม่เป็นไรหรอก ถ้าในหัวใจของเรา มันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น วันนี้ Mariam ก็เลยมีวิธีในการสร้างเซฟโซนของตัวเอง เพื่อให้รู้สึกว่าหัวใจของเรายังแข็งแรง และยังมีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองค่ะ อย่างแรกสร้างเซฟโซนของตัวเอง ถ้าครอบครัวของเราไม่ใช่เซฟโซนที่ดีให้กับเรา เราต้องเริ่มจากการสร้างเซฟโซนให้กับตัวเอง หาพื้นที่ส่วนตัว หาเวลาที่เราจะได้อยู่กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนของบ้าน หรือการออกไปข้างนอกเพื่อหาความสงบให้กับตัวเอง หาคนที่เราไว้ใจสบายใจ ลองหากลุ่มเพื่อน หรือคนที่เราไว้ใจที่สามารถพูดคุยกับเขาได้ หรือหากิจกรรมที่ฮีลใจ เช่นการเขียนบันทึก การอ่านหนังสือ การวาดรูป หรือการฟังอัลกุรอานที่จะช่วยให้เรารู้สึกสงบ จำไว้ว่าเซฟโซนไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่ แต่มันคือการอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกปลอดภัย และไม่ถูกตัดสิน หากเราต้องการสร้างเซฟโซนที่ดีในบ้าน ลองปรับวิธีการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ และมีขอบเขต อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับครอบครัว โดยไม่ทำร้ายทั้งตัวเองและตัวเขา พูดความรู้สึกของเราอย่างตรงไปตรงมา เช่น เรารู้สึกไม่โอเคเลยเวลาที่โดนเปรียบเทียบกับคนอื่น หนูก็มีข้อดีของหนู เขาก็มีข้อดีของเขา ตั้งขอบเขต ถ้ามีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ลองบอกว่า เรื่องนี้หนูยังไม่พร้อมที่จะพูดตอนนี้ ถ้าเราพยายามสื่อสารไปแล้วไม่ได้ผล สิ่งที่ต้องทำก็คือ การดูแลตัวเองก่อนค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนมุมมองและการตอบสนองของเราเองได้ค่ะ สุดท้ายนี้ อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่า เราไม่ได้เดินทางอยู่คนเดียว ถ้ารู้สึกเหนื่อยมากๆ ลองอ่านกุรอานดู อ่านกุรอานแปลความหมาย หรืออ่านอัซการ์ดูนะคะ หรือทางสุดท้ายก็คือ การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ นักจิตวิทยา ก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ หวังว่าพอดแคสต์วันนี้จะช่วยเติมเต็มพลังใจให้ทุกคนได้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ